สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรถ Suzuki นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ให้ละเอียดนะครับกับ Suzuki Raider J Crossover นะครับรถขนาดเล็ก หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับเพราะว่าเพื่อนบางท่านอยู่ บนภูเขาอยู่ห่างไกลนะครับหรือว่าจังหวัดที่ไม่มีศูนย์บริการก็ไม่มีโอกาสที่จะไปดู รถจริงๆนะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายนี้นะครับ เป็นพลาสติกสำหรับรถ Enduro นะครับก็คือขี่ลงไปนี่ก็จะเป็นสีเหลืองตลอดนะแล้วก็มีป้าย Suzuki อยู่ตรงด้านนี้นิดหนึ่งนะครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับมีด้านเดียวนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟท้าไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับซึ่งก็คิดว่ามีโอกาสที่จะหักสูงนะครับเพราะว่ามันออกมาเยอะไปหน่อย จริงๆแล้วถ้าทำติดไว้ตรงนี้เลยมันก็จะทำให้เวลาเราบุกป่านี่อาจจะไม่มันก็จะไม่ค่อยหักนะครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับจะเห็นน็อตยึด หน้ากากนะครับอยู่ตัวหนึ่งด้านล่างนี้นะครับ หน้ากากก็ยึดด้านข้างนี้อีกนะครับ อันนี้ให้เห็นน็อตนะฮะด้านข้างนี้เพื่อว่าเผื่อบางคนจะไปใส่ไฟเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้คิดได้นะครับ ทีนี้มาดูด้านบนนะครับ อ่า แฮนด์รถนะครับก็เป็น แฮนด์บาร์แบบ ยกสูงนะครับ ตอนนี้ตรงคาดแฮนด์นี้นะครับตรงคาดแฮนด์เนี่ย มีความ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งนวมมาเนี่ยสั่งนวมยี่สิบเอ็ดเซนจะพอดีนะครับอันนี้ผมสั่งมานี่สั้นไปนะครับนวมสิบเก้านี่สั้นไปนะครับถ้าสั่งยี่สิบเอ็ดก็จะพอดีนะครับ ตอนนี้มาดูด้านกระจก กระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังเนี่ยถ้าดูดีๆนะครับเขาจะมีเป็น Kevlar ด้วยครับเป็นลาย Kevlar สวยด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับซื้อมาหลายวันแล้วเพิ่งจะเห็นนะครับ แล้วก็รูปทรงกระจกนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรงสวยนะครับกระจกกระจกเป็นทรงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ามุมนะครับห้าเหลี่ยมนะครับสวยดีนะครับ ตอนนี้ด้านแฮนด์นะครับแฮนด์เรามาดูนะครับ แฮนด์ของเขานี่จะมีตุ้มปลายแฮนด์ด้วยนะครับตุ้มอลูมิเนียมปลายแฮนด์นะครับแล้วก็ส่วน น็อตตุ้มนะครับจะเป็น จะเป็นแฉกนะครับไขควงแฉกธรรมดานะครับน็อตที่ติดตุ้มนะครับเพราะว่าเผื่อบางคนจะ ไปติด การ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์ตรงนี้ก็ดูที่ตุ้มนะครับเป็นน็อต ไขควงธรรมดานะครับไม่ใช่หกเหลี่ยมนะครับนี่เป็น ประกับประกับแฮนด์ด้านซ้ายตรงนี้เป็นไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแตรนะครับ มีแค่สามสวิตช์นะครับไฟสูงไฟเลี้ยวแตรนะครับ อันนี้ก็เราลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์ดูนะครับตรงจอสวิตช์นะครับจะมีอยู่สี่จุดนะครับ ก็คือ อันแรกนี้ครับเป็นรูปเครื่องยนต์ เป็นสัญญาณเตือนว่าไฟอ่อนนะครับ ถ้ากระพริบช้าๆนะครับ แสดงว่ารถต้องการตรวจเช็ค ถ้ากระพริบไวๆแสดงว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันที่สองนี้เป็นเกียร์ top นะครับ ก็คือเกียร์สี่นะครับ ตรงข้างบนนี้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ N นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นไฟสูงนะครับ เป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงนี้จะต่อกับ ตัวจ่ายไฟโดยตรง ซึ่งมันจะ เอ่อติด น้อยติดมากนี่อยู่กับรอบของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เกน้ำมันนะครับ นี่เกน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่เป็นไมล์นะครับ ไมล์นี้ให้มาถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยครับผม แต่ขี่จริงๆนี่ผมขี่ไปเก้าสิบโลเนี่ย วิ่งจริงๆนี่ยังไม่ถึงร้อยนะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดอยู่นะครับ ก็รถยังใหม่อยู่ก็เลยยังไม่กล้าให้มัน รอบจัดยาวเกินไปนะครับ ส่วนดุมของคอนะครับ ที่มีคนถามเยอะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คอนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับ นี่นะ แผงคอนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็นเหล็กหล่อ นะครับ แผงคอก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ด้านล่างนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็เป็นตัวโช้คนะครับ โช้คสามสิบเอ็ดมิลก็ค่อนข้างใหญ่กว่ารถ รถแม่บ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็มียางหุ้ม ยางหุ้มนี่ด้านล่างเป็นเป็นแบบกดล็อกนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเป็น เป็นแคมรัดนะฮะเป็นเข็มขัดรัดนะครับ เป็นเข็มขัดรัดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ลงมานะครับ ก็จะเป็น กรองอากาศนะครับ สามารถถอด น่าจะถอดจากด้านนี้ได้ แล้วก็ส่วนงานข้างบนเนี่ย ที่มันอยู่ใต้ ใต้กระบังลมเนี่ยนะครับ เขาก็จะมียางปิดมา ก็ถือว่า ถือว่าดีนะครับ เป็นเป็นเป็นยางอย่างเงี้ยบางๆเนี่ย เพราะว่ากันขี้โคลนมันเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ก็มาดู ล้อนะครับ ล้อก็เป็นล้อสิบเจ็ดนะครับ ยางหน้านะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบขีดสิบเจ็ดนะครับ ส่วนยางนี่บางคนถามว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ยางนี่ยี่ห้อ เอ็ม บี พี Star นะครับ ก็น่าจะเป็นยางของ ของฟิลิปปินส์เขานะครับ เอ็ม บี พี Star นะครับ ด้านนี้ก็เป็น เอ่อ ไมล์วัดรอบนะครับ สายไมล์สายไมล์วัดกิโลนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังด้านหลังอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ประกับแฮนด์นะครับ ด้านขวาก็เป็น กระปุกน้ำมันเบรก นะครับ แล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ สตาร์ทด้วยไฟฟ้านะครับ สวิตช์สตาร์ท ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สายเบรกนะครับ เรามาดูนะครับ สายเบรกนะครับ สายเบรกนะครับ วิ่งลงมานี่นะครับ แล้วก็ลอดหน้ากากนะครับ อ่า ลอด ลอด ลอดหน้ากาก จะมีตัวเหล็กยึด เหล็ก เหล็กยึดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นเหล็กยึด แล้วก็ลอดมาพันเข้าในนะครับ พันเข้าในเป็นสไตล์รถ เอนดูโร นะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกัน เนี่ยตัวยึดนะครับ ป้องกันไม่ให้ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ เวลาเราเข้าป่านะครับ นะครับ จานเบรกนะครับเป็นแบบใบจักรนะครับเป็นสไตล์รถ Enduro Motocross นะครับแล้วก็ส่วน ลูกสูบเบรกนะครับเป็นแบบลูกสูบเดี่ยวนะครับของนิชชินนะครับ ลูกสูบเดี่ยวนะครับ แต่นี้เราก็มาดูตรงเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ ฝานี้นะครับก็จะมีฝาอีกชั้นนึงเป็น เป็นพลาสติกพิมพ์พิมพ์ตีลายมาอย่างนี้นะครับเป็นพลาสติกสีดำ เป็นลายๆนะครับ ส่วนด้านบนบางคนอยากดูไอ้ จุดยึดของกันลายนะครับก็จะมีตรงกลางหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตรงคอ ค่อนข้างเล็กนะครับตรงคอเนี่ยมือจับนี่นะครับเล็กแค่นี้เองนะครับ ก็ น่าจะยังไม่เหมือนใครในตลาดนะต้องมีต้องมีคนผลิตขึ้นมานะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับ เบรกนะครับเบรกค่อนข้างอ้วนใหญ่ อ้วนใหญ่นะครับเบรก อ้วนใหญ่นะครับ แล้วก็หัวเทียนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หัวเทียนนี้สูงกว่าพื้นอยู่ สามสิบสองเซนติเมตรนะครับส่วนปลายปลายท่อนะครับ สี่สิบสองเซนติเมตรเวลารถตั้งปกตินะครับ เกี่ยวกับน้ำนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียก็จะมีหัววัด วัดค่าไอเสียอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เข้าไปในเครื่องนะครับไปตรวจเช็คที่เครื่องนะครับ ด้านนี้นะเราก็จะเห็น พักเท้านะครับรถเนี้ยรถคันนี้มีปัญหาคือพักเท้านี่มันอ่อนนุ่มเกินไปนะผมก็จะไปถามศูนย์เขาอยู่คือตอนนี้ขี่ยืนไม่ได้นะครับถ้าขี่ยืนนี่บิดปิ้นไปปิ้นมาเราจะล้มเอาตายนะครับ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่ายังไงนะครับรถไม่รู้ว่ารถท่านอื่นเป็นหรือเปล่าแต่รถผมเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับพักเท้าเนี่ย ถ้ายืนขี่ไม่ได้นะเนี่ยมันอ่อนนิ่มแล้วมันก็หลุดไปเลยครับเนี่ย พอเราเหยียบหลุดปิ้นไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับพักเท้า เดี๋ยวต้องคุยกับบริษัทเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหล็กสำหรับกั้นเท้าเราไม่ให้โดนเครื่องยนต์ที่มันร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเขียนไว้แค่หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่านั้นเองนะครับก็คือเกินครึ่งลิตรมานิดเดียวนะครับตรงนี้เป็น serial number ของเครื่องนะครับ หมายเลขเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นเบรก นะฮะ มีสวิตช์เบรกอยู่ตรงนี้ครับดึงอยู่ตรงนี้ฮะเหมือนรถทั่วๆไปคันสตาร์ทครับ คันสตาร์ทเบามากครับเอามือกดก็ติดแล้วครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันเล็กมากครับแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง สิบสามซีซีเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับ จะมีแผงเหล็กสำหรับห้อย ท่อนะครับ นะท่อเนี่ย เขาไม่ได้ยื่นตัวยึดนี้ขึ้นมาที่สวิงอาร์มนะครับเขาเอาแผงเหล็กตัวนี้นะครับ เข้ามาต่อลงไปนะครับ ตอนนี้ที่มันแปลกๆอยู่ก็คือสวิงอาร์มนะครับซึ่งผมดูแล้วมันยังไงมันก็มันเล็กอะครับขนาดมันเล็กมากนะฮะ ความหนาเนี่ยนิ้วโป้เนี่ยใหญ่กว่าเลยนะครับ คือมันเล็กนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมขี่แต่รถ monoshock นะครับก็เลยเห็น swing arm มันใหญ่นะครับ ทีนี้เราก็ดูความห่างของ swing arm นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นความห่างตรงเนี้ยมันก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่เราจะพันโซ่นะครับเวลาเราจะเข้าป่าลุยหนักๆนะครับเราก็สามารถ พันโซ่ได้นะครับเพราะว่าช่องห่างนี้มันเยอะอยู่เพราะว่าตรงนี้มันจะถอยออกไปอีกเวลาโซ่โซ่หย่อนเราก็จะตั้งถอยไปถอยออกไปอีกนะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ประมาณสองเส้นครึ่งเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มาดูตัวพักเท้านะครับตัวพักเท้าเนี่ย เป็นยางสีดำนะครับส่วนด้านหลังยางสีดำ มีแผงรูให้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็คือเราสามารถทำคัน สำหรับค้ำนะครับสำหรับค้ำแหลก เวลาเราติดแหลกตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะทำคันจากเนี้ย เอามายึดแหลกได้โดยการยึดน็อตตรงนี้นะครับฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับอันนี้ดีมากเลยเวลาเราพับไปมันก็จะ ปิดพอดีนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ถึงนะครับเราสามารถใส่น็อตสำหรับยึดแหลกได้เลยตรงนี้ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับ เหลือหัวน็อตใส่ได้สบายเลยนะครับ นี่ก็เป็นท่อนะครับประกับท่อมีสองชิ้นนะครับชิ้นแรกจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับจาก ตรงเครื่องยนต์นี้นะครับยาวมานี่นะครับ เป็นพลาสติกสีดำส่วนชิ้นที่สองเป็นเหล็กครับ นะครับชิ้นนี้เป็นเหล็กนะครับก็คือชิ้นนี้จะเป็นตัวสกิดก่อนแล้วก็ตัวนี้อาจจะร้อนกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือประกับท่อนะครับ เบรกหลังก็เป็น ดรัมเบรกธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ประสิทธิภาพก็ถือว่าใช้ได้ครับคราวนี้มาดูโช้คนะครับ โช้คนะครับหัวโช้คด้านล่างอยู่อย่างนี้แต่หัวโช้คด้านบนไม่มีนะครับมุดเข้าไปในเครื่องนะครับอยู่ใต้ฝากาบ เพราะนั้นถ้าเป็นรถ Super Cub อะไรมันจะมีหัวโช้คให้เราสำหรับ ใส่ตะแกรงบรรทุกของใส่อะไรแต่อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเวฟนะครับจำไว้เลยนะครับไม่มีหัวน็อตนะครับข้างบนเพราะฉะนั้นจะบรรทุกของจะอะไรก็ต้องคิดมากกว่าพวก เอ่อพวกรถ Super Cub นะครับเพราะว่าเขามีหัวน็อตนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น เอ่อฝาครอบใสนะครับทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวก็ใสแต่ว่าใส่หลอดสีนะครับเป็นหลอดสีเหลืองส่วนไฟไฟเบรกเนี่ย ใส่ ฝาสีแดงไว้ด้านในนะครับฝาตาแมวไว้ด้านในนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็มีชื่อย่อซูซูกิแล้วก็มีตาแมวอันใหญ่เลยครับ ถือว่าดีเลยครับตาแมวอันนี้ปลอดภัยมากถึงแม้ว่าไฟท้ายจะขาดตาแมวนี้มันใหญ่ดี ปลอดภัยนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็คงจะเป็น เหมือนสมาร์ททั่วๆไปนะครับเบาะนะครับ เบาะถ้าเราดูจริงๆแล้วนะ เขาจะปาดแล้วก็ตรงนี้จะเหินขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อการไม่ให้เราลื่นตกนะครับเพราะเป็นรถสำหรับลุยป่าเนี่ยฮะตรงนี้แอนนะครับตรงนี้เหินขึ้นนิดนึงเบาะนั่งดีมากครับแต่แข็งนะครับสำหรับคนที่ ขี่รถทัวริงใหญ่ๆมาเยอะๆนี่จะรู้สึกว่าเบาะคันนี้แข็งมากครับเพราะว่ามันเป็นรถเล็กครับ อันนี้ก็มาเปิดดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ใต้เบาะก็จะมีกุญแจให้แค่สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว U-Box นี่ก็มี มียาง กันน้ำให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ นี่เป็น U-box นะขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ใต้ U-box ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะเป็นกล่องแบตเตอรี่ อันนี้ก็เป็น เอกสารนะครับที่เราซื้อมา ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นหัวเช็คระดับน้ำมันนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นฝาน้ำมัน นะครับ ฝาน้ำมันนี้ก็ทำไว้ดีนะครับ เพราะว่า มันมีตัวรองน้ำมันลงไปนะ แล้วตัวรองน้ำมันนี้ไปไหนนะครับ เขาเอา วิ่งมาใต้นี้ครับ วิ่งมาใต้นี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสายนะครับ สายมานี่เลยนะครับ แล้วก็มาทิ้งตรงปลายนี่เลย เพราะฉะนั้นเรา มันจะไม่โดนล้อโดนอะไร เราทำให้เกิด ลื่นได้นะครับ อันนี้ก็คือด้านในนะครับ ส่วนแหลก มือจับท้ายเนี่ย มันมีน็อตตัวเดียวนะของ Suzuki เพราะฉะนั้นกรณีที่เราจะไปทำเป็นแหลกใส่ทั่วๆไปเนี่ย คงจะ ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีน็อตตัวเดียวมันอาจจะฉีกขาดได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆทำขาค้ำนะครับ อย่างที่ผมบอกมันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มีรูอยู่นะครับ สามารถตั้งขาค้ำนะครับ ขึ้นไป ไปค้ำกับแหลกที่เราติดยึดด้วยน็อตตัวเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเบาะนะครับ เบาะ แต่ว่าหนังหนังของเบาะเนี่ยค่อนข้างดีเลย ชอบมากเลยนะครับ หนังเนี้ยนั่งนั่งไม่ลื่นนะครับ ตามันใหญ่นะครับ นั่งไม่ลื่นเลย นี่ก็เป็นด้านท้ายก็จะมีเขียนว่า crossover ไว้นะครับ ส่วนอันนี้ผมมาติดเองนะครับ Adventure Touring นะครับ สีก็เป็นสีนะครับ ดูดีๆนะครับ จะเป็นสีเหลือง ออกมะนาวนิดๆแต่แต่ไม่ไม่ออกเยอะไม่ออกเขียวนะครับ เป็นเหลืองที่ไม่เข้มเท่าไหร่นะกำลังสวยนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับบังโซ่นะครับบังโซ่เป็นพลาสติกครับนะครับบังโซ่เป็นพลาสติกนะครับ ดีนะครับ ไม่ดังนะครับ แล้วก็ตรงนี้แอบสวยนะ ตรงนี้แอบสวยนะ ดูดีๆนะครับ ตรงบังสเตอร์หน้านี้นะครับ มันจะเป็นแผ่น แผ่นพลาสติกนะครับ ครอบ แล้วก็จะมีแอบทำลาย Kevlar ไว้ตรงนี้นะครับ สวยเลย สวยงามดี สวยงามดีนะครับ ด้านนี้ก็เป็น คันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าด้านโน้น ด้านโน้นแย่มากนะครับ นี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ ส่วนอันนี้นะครับ เข้าใจว่าจะเป็น กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ต้องถามช่างอีกทีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อที่รอง ไออากาศนะครับ รองน้ำนะครับสำหรับกรอง กรองอากาศนะครับผม นี่ก็เป็น Leader J นะครับ ส่วนคาสบายนี่ก็เป็น ชื่อลูกสาวผมนะครับ ตอนนี้ก็มาดูด้านหน้านะครับ ยางหลังนะครับ ยางหลังบางคนถามว่า เอ๊ยางมันยี่ห้ออะไรนะครับ หกสิบ อ่าแปดสิบทับเก้าสิบนะครับ ยางหน้า เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับ ยางหลัง แปดสิบทับเก้าสิบนะครับ ขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยี่ห้อนะครับ อันนี้เขียนว่า Japan ยี่ห้อ นี่ยี่ห้อนะครับ เอ็ม บี พี นะครับ แล้วก็มีดาวนะครับ แล้วก็เขียนว่า Star นะครับ เอ็ม บี พี Star นะครับ ยี่ห้อ อันนี้ก็เป็นที่ บิดกุญแจนะครับสำหรับ เปิดเบาะนะครับ คราวนี้เราลองมาลองเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ นะฮะไฟเครื่องก็จะติดแป๊บหนึ่งนะครับ สตาร์ทครับ กดสวิตช์สตาร์ท พอเราสตาร์ทแล้วนะครับ ไฟไฟลูกเครื่องก็จะดับไปนะครับ แล้วก็เข็มไมล์ก็จะขึ้นนะครับ เข็มไมล์เนี่ยขึ้นปิดถ้าบิดกุญแจลงนะครับ เข็มไมล์ไม่ค้างนะครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวขึ้นตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็เกียร์นะครับ ตอนนี้เกียร์ N นะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์ top นะครับ ก็คือเกียร์สี่นะครับ ถ้ารถจอดอยู่นะครับ เราก็สามารถ ถ้าล้อหยุดหมุนนะครับ เราก็สามารถที่จะวนได้เลยนะครับ เกียร์ วนกลับไปเกียร์ N ได้เลยนะครับ ก็คือกดหมดนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าอยากได้แบบคลัตช์นะครับ รถประเภทนี้ก็ขี่แบบใช้คลัตช์ได้นะครับ ก็คือคลัตช์เท้านั่นเองนะครับ ก็คือ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ ใส่เกียร์นะครับ แล้วค่อยปล่อยเกียร์นะครับ มันก็จะเป็นคลัตช์ได้นะครับ ตอนนี้มาดู ไฟ อีกอันนึงนะครับ ก็คือไฟสูงเห็นไหมครับ ไฟสูงนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแสงที่เบาลงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ต่อเท่ากับไฟสูงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสี่นะครับ ก็คือไฟสูงลูกเครื่องนะครับ เกียร์ top แล้วก็เกียร์ N นะครับ อันนี้กุญแจนะครับ กุญแจก็ปิด แล้วก็ล็อกคอได้เหมือนกันนะครับ ล็อกคอได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ Kevlar สวยงามมาก ครับ แล้วก็ส่วน feeling การขี่นะครับ ก็ สำหรับโช้คหน้านี้ถือว่าดีเลยครับ แต่โช้คหลังก็มันก็จะแบนๆหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นรถ เล็กอะเนาะ รถรถแม่บ้านนะครับ แล้วก็สัมผัสแรกที่เราได้จับมันหรือว่าเราได้ เข้าไปขับมันเนี่ย ก็คือความรู้สึกก็เหมือนกับจักรยานนะครับ ความรู้สึกเหมือนเราขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สมัยนู้นแหละครับปปีสองสี่สองสามสองสี่สองห้านะครับ ที่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่ฮิตนะครับ เพราะมันเบามากครับ มันเบามากครับ จูงเข็นไปไหนก็คือเหมือนจูงจักรยานเลยนะครับ มันเบามากนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะครับ บังโคลนนะครับ บังโคลนหน้าเห็นไหมครับ จะเป็นคนละชิ้นกับ ตัวกันเครื่อง อ่า อีกอย่างที่ดีนะคือ คือตัวบังโคลนหลังล้อหน้าที่กันเครื่องนี้นะครับ ยาวมากครับ ยาวจากเครื่องลงมาประมาณสิบ สิบสองเซนติเมตรเลยครับ ทำให้มันไม่ดีดโคลนนะครับ ใส่เครื่องแล้วก็ใส่ตัวเราด้วยนะครับ อันนี้ดีนะครับ บังโคลนชิ้นนี้นะครับ จะขึ้นมาสุดแค่นี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ล็อกแค่ตรงนี้ ส่วนชิ้นบนเนี่ยปากนกเนี่ยนะครับ มีแค่นี้นะครับ คนละชิ้นกัน เพราะฉะนั้นนี่พลาสติกสีเหลือง นี่พลาสติกสีดำ นี่พลาสติกสีเหลืองนะครับ เป็น gloss นะครับ เป็นพลาสติกสำหรับรถ Enduro ครับ อันนี้ก็มีทั้งขาตั้งนะครับ ขาตั้งข้างนะครับ แล้วก็ขาตั้งคู่เนี่ย ก็คือส่วนที่ต่ำสุดของรถนะครับ ส่วนที่ต่ำสุดของรถก็อยู่ที่ผมวัดดูก็อยู่ที่สิบ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ก็คือปลายขาตั้งคู่นะครับ พับมาตรงนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ของที่พักเท้าที่เหยียบทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะยึดไปโดยแท่นเครื่องนะครับ ยึดไปกับแท่นเครื่องนะครับ น็อตแท่นเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่การ์ดก็คงจะต้องใส่ที่จุดนี้นะครับ การ์ดเครื่องนะครับ นี้ก็ดูรวมๆนะครับ ทั้งหมด แต่ที่ชอบก็คือนี่แหละครับ เอ่อ ไฟ เอ่อ กระจกมองหลังนี่สวยฮะ รูป รูปร่างสวยงามมาก แล้วก็นิ่มนะครับ เวลาเราปรับเนี่ย มัน มัน มันไม่ ไม่หนืด ไม่ฝืดเลยนะครับ ปรับนิ่มๆเลย แต่ไม่สั่นนะครับ คือบิดทั้งหมดอะ ประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย กระจกพวกนี้ไม่สั่นเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากนะครับ กระจกนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ ด้านนี้มีสวิตช์สตาร์ทอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีเลยนะครับ กับเบรกมือเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คงจะเป็นภาพรวมทั้งหมดของ Raider J นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้ไปดูนะ เพราะรถก็มีให้ดูน้อยนะครับ ในประเทศเราก็มีอยู่ไม่กี่จุดนะครับ ก็เอามาลงให้ดูกันนะครับ เผื่อใครอยากจะตัดสินใจซื้อหรือจะสั่งโทรสั่งมาอย่างนี้ก็ จะได้เห็นแบบชัดๆครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม